คะเมื่อสักครู่นี้ค่ะเดี๋ยวเราคุยค้างกันอยู่ถึงในเรื่องของอาที่จังหวัดภูเก็ตที่ประสบภัยอยู่ณตอนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปพูดคุยกับทางด้านของคุณสิทธิชัยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณสิทธิชัยคะ
อืม ครับผม
ครับ
ได้ยินชัดเจนเนาะเมื่อสักครู่นี้เราคุยค้างกันเอาไว้ค่ะว่าการลงพื้นที่ของท่านชาดาในครั้งนี้ค่ะท่านได้มีข้อสั่งการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
โอเค
ท่านได้เน้นย้ำเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้เป็นไปตามสิทธิ์และก็เป็นไปตามระเบียบราชการ
อืม
เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการสำรวจแล้วก็เร่งเยียวยานะครับให้เร็วที่สุดแล้วก็ขอให้จัดทำเรื่องของการ Big Cleaning Day นะครับให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเข้าสู่สภาวะสภาวะปกตินะครับรวมไปถึงการตรวจสอบนะครับเรื่องของจุดที่พี่น้องประชาชนนะครับได้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจุดที่ดินสไลด์ลงมานั้นนะครับที่ได้มีการก่อสร้างนะครับสำหรับห้องน้ำที่วัดพระใหญ่หรือว่าที่เขาหน้าเกิดนะครับตรงนี้ก็คือทางด้านของพี่น้องประชาชนเองเนี่ยก็คือได้มีการเขาเรียกว่าสงสัยว่ามันสาเหตุมาจากส่วนไหนกันแน่ทางด้านจังหวัดเองก็ได้มีการตั้งนะครับคณะกรรมการในการตรวจสอบถึงความแน่ชัดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อืม ครับผมคุณสิทธิชัยครับ
ส่วนในเรื่องครับ
ตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยประชาชนในพื้นที่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในขณะนี้คืออะไรฮะเนี่ยตอนนี้
ขณะนี้ก็คือก่อนหน้านี้เขาได้มีการกังวลนะครับว่าสำหรับร่างผู้ที่สูญหายไปเนี่ยเร่งที่จะค้นหาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ยุติการค้นหาแล้วเพราะว่าเจอร่างผู้สูญหายที่ทางญาติได้แจ้งไว้ทั้งสามรายเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับแต่ว่าคือก่อนหน้านี้ก็คือได้มีการที่จะพูดคุยกับประชาชนเขาบอกว่าหลังจากที่ได้มีการค้นหาร่างผู้สูญหายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องเร่งในเรื่องของการที่จะ
อืม
Big Cleaning Day หรือว่าทำความสะอาดในการขนย้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนหินต้นไม้ต่างๆนะครับทางด้านปภทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้มีการเร่งเคลียร์กันอยู่ตอนนี้นะครับทางด้านชาวบ้านก็คือต้องการเรื่องนี้นะครับผม
อืม
ค่ะซึ่งตอนนี้เราก็เคลียร์กันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของดินโคลนกิ่งไม้ใดๆ
ใช่ครับก็คือเคลียร์ลงไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือทางด้านรถแมคโครนะครับก็ได้เร่งในการที่จะเคลียร์พื้นที่นะครับโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะให้กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับในส่วนของความเสียหายต่างๆเนี่ยทางด้านของจังหวัดเองก็ได้มีการเปิดศูนย์เอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเองได้มีการแจ้งนะครับว่าบ้านเรือนของตนเองได้รับความเสียหายตรงไหนอย่างไรบ้างพร้อมกับภาพถ่ายนะครับถ้ามีก็คือขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้แนบภาพถ่ายตรงนั้นไปด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการสำรวจนะครับตรวจสอบอีกครั้งนึงเพื่อที่จะเยียวยาตามระเบียบของราชการครับ
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะในส่วนของศูนย์รับความช่วยเหลือค่ะอยากจะให้คุณสิทธิชัยได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าตอนนี้ศูนย์อยู่ตรงไหนแล้วก็ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถจะไปแจ้งความจำนงได้อย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับก็คืออยู่ที่ซอย
ค่ะ
อืม
ปะตักนะครับตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตซึ่งก็จะอยู่ไม่ไกลกับวัดกะตะมากนะครับทางด้านของศูนย์ก็จะตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับจะมีพี่ๆของเทศบาลตำบลกะตะนะครับคอยบริการอยู่นะครับในการที่จะ รับเรื่องนะครับร้องเรียนพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะไปกันได้นะครับแล้วก็หลายๆคนเองอาจจะสงสัยว่าต้องการความช่วยเหลือด้านใดอีกบ้างนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าประสบอุทกภัยในครั้งนี้ก็จะมีสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะครับ
ค่ะ
อืม
เข้ามาบริจาครวมถึงที่นอนผ้าห่มนะครับเสื้อผ้าต่างๆนะครับแล้วก็มีครัวนะครับพระราชทานของฐานทัพเรือภาคที่สามตรงนี้ก็เข้ามาเปิดให้บริการสำหรับผู้ที่ประสบภัยตรงนี้อยู่ด้วยครับ
ครับคุณสิทธิชัยครับตอนนี้สภาพโดยรวมอย่างที่เราเห็นเนี่ยท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆอยู่เนาะ
ยังดูครึ้มๆ
ทีนี้พี่น้องประชาชนตอนนี้เนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศสภาพเอ่อตอนนี้อากาศที่ที่นู่นอากาศเย็นไหมครับหรือยังไงตอนนี้เขาพักกันยังไงอยู่ที่ไหนกันบ้างครับเนี่ย
หลายคนเนี่ยก็จะพักอยู่ที่ศูนย์พักพิงครับอยู่ที่วัดกระต่ายเนี่ยแหละครับก็ได้มีการตั้งศูนย์พักพิงอยู่ก็จะมีครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเมียนมานะครับที่มาเช่าบ้านอยู่บริเวณนี้นะครับรวมไปถึงคนไทยเองเนี่ยนะครับก็จะไปพักอยู่ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ก็จะมีพี่ๆนะครับเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่พักต่างๆนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็พักอยู่ที่บ้านเรือนนะครับเพราะว่ากังวลในเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะนอนได้แต่ว่าก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ก็ไม่สามารถใช้การได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดเอาแล้วเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเองครับ
อืม อืม
อืมก็แสดงว่ายังมีพี่น้องบางส่วนที่ยังไม่ได้อพยพไปยังพื้นที่ที่เราจัดไว้ให้นะคะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นตรงนี้ค่ะมีพื้นที่ตรงไหนที่เรายังต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมหรือว่าตรงจุดไหนที่ยังมีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่เยอะๆไหมคะคุณสิทธิชัย
ส่วนมากก็จะอยู่ที่พื้นที่ตำบลกะรนตรงนี้ที่ซอยปะตักใช่ไหมครับผมก็จะเกิดจุดที่มันหนักที่สุดเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณสิบสามรายใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
อืม
บริเวณหน้าชายหาดเองน้ำที่มันทะลักลงไปตรงนี้นะครับก็ไปสู่บริเวณหน้าหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยกันก็คือทางชาวบ้านเองนะก็ต้องการที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ให้โดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจที่มันมีนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับเดิน
อืม
ค่ะ
ทางเข้ามาตรงนี้ก็พยายามที่จะเร่งในการเคลียร์เจ้าหน้า
อืม
ของหรือว่าหินต่างๆให้โดยเร็วที่สุดแต่ต้องยอมรับว่าทางด้านชาวบ้านเองก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับเวลาเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือด้านไหนว่าไม่ให้ขึ้นไปจุดไหนยังไงเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีเลยครับ
อืม
อืมเอาเป็นว่าเราส่งกำลังใจให้ทั้งชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะรวมไปถึงทีมข่าวกันด้วยค่ะภาวนาขออย่าให้
ครับ อืม
ครับ
ฝนลงมาซ้ำนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะขอบคุณคุณสิทธิชัยมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นั่นคือคุณสิทธิชัยทรัพย์สินผู้สื่อข่าวจาก
ครับผม
NBT ภูเก็ตได้รายงานมาตอนนี้ถือว่าโชคดีที่ฝนยังไม่ตกซ้ำแต่อย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะมีการสะสมของน้ำฝนที่สะสมอยู่หลายวันก็ต้องมีการเฝ้าระวังกันตลอดด้วยนะคะ
อืมครับ ครับ ถ้าเราสังเกตภาพจากที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากในพื้นที่นะครับฟ้าเนี่ยยังครึ้มอยู่เลยนะครับยังมีเมฆหมอกหนาทึบอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่เราอุ่นใจก็คือเขามีศูนย์อำนวยความเขาเรียกว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อยู่พี่น้องประชาชนก็สามารถเข้าไปตรงนั้นได้ก่อนนะครับส่วนท่านใดที่จะบริจาคก็สามารถเข้ามาที่ศูนย์แห่งนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะศูนย์รับความช่วยเหลือเนาะ
ก็ส่ง ครับก็ส่งกำลังใจให้ชาวภูเก็ตด้วยนะครับ
ค่ะ